สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พามาชม ล้อเหล็ก ปั่นนากันนะครับวันนี้กับ ล้อยาง L50 นะครับแต่ติดกันจม ติดพายกันจมอยู่นะครับ ให้ จานทิ้งเรายกให้ดูนะครับวันนี้จะยกหรือเปล่า ไอ้ที่ลำบากลำบากให้พี่เขา <laughs> ใส่ล้อเหล็กมาลุยเลย เดี๋ยวที่วันนี้จะมีการยกไหม โอ้โหแต่ L50 นี่ไปนิ่มเลย นี่ไปนิ่มเลยมีการจมด้วย เอาฮะแต่ใครติดสองคันนี่มีคนช่วยดึงแล้วไม่เป็นไร แม่เอาเปรียบกันจริงๆเลยเอาตรงไม่หล่ม ปั่นราคาเท่ากันนะครับ สองคันนี้ มาดูไปทิ้งแล้วมั่ง โยมเยี่ยมโยมเยี่ยมเลยแหมแกนี่ใจเย็นมากครับดูนี่น่ะ ไปเป็นตัวนิ่มเลย นี่นะครับที่ลำบากลำบากชอบให้แก มาลุย ไม่ต้องกลัวนะครับอย่างลมนะครับพื้นนี้ เดี๋ยวยังมีอีกพื้นนะครับ นี่ไม่สนโลกครับ ไปเย็นตึ๊บ อ้าวดับซะแล้ว ดูเนี่ยไปที่หน้าลอยลอยเลย ต้องล้อเหล็กอย่างเดียวนะครับพื้นนี้ หมาย L50 นี่ไปนิ่มเลยท่านผู้ชมครับ โดโดโด หน้าลอยเลยครับท่าน นั่น นั่น มันต้องยก นั่น นั่นมันต้องยกของมันต้องยก <laughs> ไอ้สบายสบายไม่เคยมีกับเขาแล้วครับคันเนี้ยแหมพี่ทิ้งเราเนี่ย ลงมาลุย อ้าว นั่นต้องอย่างนี้ นะไปสัมผัสพื้นแล้วต้น นั่นโอ้ย ดู นี่ขนาดพี่เขาปั่นใจเย็นมากนะครับนี่ โอ้โหย เอา โอ้โหกระเด็น นอนเป็นไง นอนนอนกระชากเข้าไปลอยแล้วล้อหน้า แหมแต่ว่าแกใจเย็นมาก บางคันนี่ยกในกระชากในหน้าตั้งเลยนะ ดูนะครับท่านผู้ชมครับดูนี่ครับโอ้โห โน่นดู ความโหดของเขา ดู โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับ งวดนี้ลมนะครับงวดหน้าก็ต้องลมอีกนะครับเพราะว่าน้ำไม่แห้งเลยขังตลอด ก็ต้องเรียกใช้เนี่ยนะครับอาจารย์ทิ้งหรือวีทิ้งเราเนี่ย ดู การยกเพลินๆไปโอ้โหจะติดท้องอยู่แล้วนะ เอา นั่น สายยกครับต้องยก ไม่ยกมันจะผิดปกติ นี่นะครับทั้งพื้นนะครับขอโทษครับทั้งพื้นครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงเนี่ยนี่ก็5 โมงแล้วมั้งเนี่ย5 โมงเย็นแล้ว น่าจะค่ำแน่วันนี้ ดู ล้อหน้าลอยแล้วใช้อะไรบังคับไม่ทราบครับ เราก็ดูกันเฉพาะอีปักนี้ก็พอนะครับแต่ว่ามันลำบากลำบนและใช้เวลานานเท่าไหร่ อ้าวเป็นไงดับซะแล้ว ดู ล้อหน้าไม่ติดพื้นเลยอ่ะ ไม่รู้เอาอะไรบังคับพวงมาลัย แม่จริงๆเลย เอา โน่น
เขาอะ
แหมสายตาปานเหี่ยวเลยได้ปลาช่อนไปแกงแล้ววันนี้ ได้ปลาแต่แกไม่เอาปลาแล้วก็ไม่กินปลาแปลก แหมสายตาปานเหี่ยวเลยวนหาปลานะครับน่ะ ไม่กลัวเปลืองน้ำมันด้วย แหม50 L50 นี่ไปนิ่งกิ๊กเลย มาดูไปทิ้งเราดีกว่า อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับกระเด็น เอาแล้วลงอีกแล้ว แม่สายตาแกในปานเหี่ยวเลย
ขนาดใส่แว่นนะ
ขนาดใส่แว่น
ขนาดใส่แว่นด้วยนะ
ใส่แว่นดำด้วย
แว่นดำด้วยอ่ะแน่นอนจริง
เอาละครับช่วงนี้เราก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะให้จานทิ้งเรา วนๆหาปลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ